ใหม่ ดาวิกา โฮร์เน่ ตอนนี้ชีสุดแสนจะเพอร์เฟกต์ทั้งหน้าที่การงาน ชื่อเสียง และรายได้ที่เทเข้ามาอย่างถล่มทลาย ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนใหม่ไม่เคยบ่น แค่นอนดูตัวเลขในบัญชีพุ่งขึ้นพรวดๆก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งทันที ทำงานมาตลอดมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ นางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาโฮร์เน่ ก็รีบผันเงินสดเป็นทรัพย์สิน โดยล่าสุดได้กวาดซื้อที่ดินย่านสุขาภิบาล 5 ไว้เกือบหมดแล้ว ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ามีการลงทุนเรื่องที่ดินจริง แต่ซื้อแค่นิดหน่อยเอง คุณแม่เป็นคนไปซื้อค่ะ ตอนนี้คุณแม่จะเป็นผู้ดูแลทุกอย่าง ดูแลค่าใช้จ่าย เอาสิ่งที่ใหม่หามาได้ไปบริหารอีกที แม่ก็จะหาซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์เอาไว้ อย่างที่ดินที่สุขาภิบาลก็ซื้อจริง แต่แค่ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะอะไรมาก เหมือนเราซื้อเก็บไว้ ถือเป็นการออมเงินอีกทาง ยังไม่มีถึงขั้นเศรษฐีที่ดิน ไม่เยอะอะไรจริงๆ คนอื่นซื้อเยอะกว่า แต่ใหม่แค่เล็กน้อยเองค่ะ เขาบอกว่าที่ดินย่านนั้นราคาแพง แต่เอาจริงๆ มันก็มีทั้งถูกและแพง แล้วแต่ว่าเราจะหายังไง ชอบตรงไหน มีโอกาสซื้อก็ซื้อเก็บไว้ อนาคตจะเอาไปทำอะไรค่อยว่ากันอีกที ล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ผอม หลังโดนกล่าวหาว่าเป็นคนคลั่งผอม เพราะหุ่นเปลี่ยนไปจนโดนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาทำให้ใหม่ต้องออกมาชี้แจงผ่านช่องยูทูบเบอร์ของตนเอง ระบุว่าสาเหตุที่ทำให้ผอมนั้น เป็นเพราะงานที่จะออกในช่วงต้นปีหน้าเป็นการถ่ายทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ตนเองอยากให้สมบทบาทมากที่สุด จึงทำให้ต้องลดน้ำหนัก แต่ตอนนี้ปิดกล้องไปแล้ว และกำลังอยู่ระหว่างเอาตัวละครนั้นออกไป พร้อมกับพยายามเพิ่มน้ำหนัก จนตอนนี้เอวกลับมาที่ขนาด 24 นิ้วแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้มีขนาดแค่ 22 นิ้วเอง